เป็น Chevrolet Captiva ยี่ห้อไม่มีศูนย์แล้วแต่กลับได้รับความนิยมสมรรถนะของรถเรื่องของการขับขี่ความคุ้มค่าแล้วได้รถไซส์นี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับแล้วออปชั่นเขาค่อนข้างจัดเต็มมาให้ผมว่าคุ้ม วันนี้เราก็มา พบกันนะครับเป็นการรีวิวรถอีกคันหนึ่งนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับเป็นรถยนต์ค่ายนี้นะครับ Chevrolet นะครับเป็น Chevrolet Captiva นะครับต้องบอกช่วงนี้ลูกค้านะให้ความสนใจ ในการหารถแนว เอส ยู วี เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วไอ้ยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อที่มันไม่มีศูนย์แล้วเนี่ย ที่ไม่มีศูนย์ในตลาดได้แปลกกับได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะเพราะอะไรเพราะหนึ่งสมรรถนะของรถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับขี่ความคุ้มค่าของเงินที่เราต้องจ่ายออกไปในลักษณะประมาณ สามแสนกว่าบาทอย่างเงี้ย เราได้รถไซส์นี้และที่สำคัญที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับแล้วออปชั่นเขาค่อนข้างจัดเต็มมาให้เลยแล้วครับแล้วก็ในส่วนของงบประมาณที่ท่านจ่ายนะครับผมว่าคุ้ม เพราะผมดูจากลักษณะรถแล้วการขับขี่แล้วขับดีด้วยช่วงนี้ลูกค้าหารุ่นนี้เยอะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ที่ร้านของเราเนี่ย มีรุ่นนี้เข้ามาหลายคันนะมีลูกค้าให้ความสนใจค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเอ่ยต่างจังหวัดเอ่ยก็ตามนะครับเพราะฉะนั้น ก็จะมีรถรุ่นนี้แบบนี้นะครับเข้ามาที่ร้านอยู่เรื่อยๆนะครับเดือนหนึ่งต้องมีประมาณ หกถึงเจ็ด คันนะครับเข้ามาให้ท่านผู้ชม ได้เลือก จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับผมอย่างคันนี้นะครับนอกเรื่องนิดนึงก็จะเป็นอีกคันหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในกระบวนการ สปาสีภายนอกแล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนในการฟื้นฟูสภาพสี นะครับแล้วก็เคลือบแก้วให้นะครับแล้วก็แก้วก็คือเราจะฟีดความเงาไว้ให้ภายในก็สปาให้เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมมาดูคันนี้กันเลยมารู้จักพร้อมกันครับด้านหน้าเนี่ยท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยทะเบียนเจ้าของเดิมให้ด้วยนะครับเลขเนี่ย เก้าแปดเจ็ด นะครับ ให้ไปด้วยแบบนี้เลยรถคันนี้เป็นรถยนต์ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ แอล ที ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่า Captiva ด้วยกันเนี่ยโอเคมีจอดพอดีเลยรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเราเรียกว่าโฉม ซี หนึ่งร้อย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมจะสั่งอะไรหรือจะค้นค้นข้อมูลของรถถ้าเป็นโฉมนี้นะครับพิมพ์คำว่า สี่ร้อย ก็จะมีตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ไล่ขึ้นมาจนสุดปี สองพันสิบเอ็ด โฉมนี้ก็มาซ้อนกันในปี สองพันสิบเอ็ด เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นในปี สองพันสิบเอ็ด ต้องรู้นะครับว่าดูบอดี้ สี่ร้อย หรือบอดี้นี้เรียกว่า ซี หนึ่งสี่ศูนย์ สำหรับคัน สี่ร้อยสี่สิบ เจ้าคันนี้นะครับก็เป็นรถเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Chevrolet Captiva เนี่ยมีด้วยกันอยู่ สอง เครื่องยนต์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านกำลังค้นหาอยู่หรือกำลังศึกษาข้อมูลอยู่ก็ตามนะครับถ้าท่านพิมพ์คำว่าหรือถ้าท่านเจอเขาลงว่า สองจุดสี่ นะครับมันเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซินมีขนาดเดียวคือ สองจุดสี่ แต่ถ้าเกิดบางคันพิมพ์คำว่า สองจุดศูนย์ นะครับแล้วท่านดูรูปห้องเครื่องประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะรู้ทันทีว่ามันเป็นเครื่องยนต์ ดีเซลครับเชฟรุ่นนี้มีทั้งหมดสองเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลนะครับเบนซินถ้ามันเป็นตั้งแต่โฉม สี่ร้อยสี่สิบ ขึ้นไปนะครับมันสามารถเติม อี แปดห้า ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นโฉมนี้แล้วเป็นเบนซินมันจะเติมประมาณโซฮอล์เก้าสิบห้านะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราก็มาดูคันนี้กันนะครับสำหรับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ แอล ที นะครับมันไม่ใช่ แอล ที แซด นะครับมันเป็น แอล ที เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา นานๆจะได้รุ่นนี้มาขอขออนุญาต อธิบายให้ฟังไปเลยนะครับว่าแล้วมันแตกต่างกันยังไง แอล ที กับ แอล ที แซด เดี๋ยวผมมีคันนี้มาพอดีเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็อยากให้ตากล้องพาท่านผู้ชมชมสภาพสีโดยรวมของรถหน่อยนะครับว่ามันเงางามแค่ไหน สีนะครับต้องบอกเลยโดยรวมของรถเนี่ยนะครับประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพของสีต้องบอกเลยเป็นสีเดิมนะครับแล้วก็เป็นสภาพที่หลังจากที่เราสปาแล้วก็เคลือบแก้วมาแล้วนะมันเงามากนะครับ อีก สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปไหนก็คือมันรถเนี่ยมันผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับคันนี้วิ่งประมาณแสนหกนะครับมันก็จะมีร่องรอยให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่บ้างนะครับผมไม่ได้เก็บให้นะครับจะให้ดูนะครับเมื่อไหร่ที่มีการทำสีเนี่ยเมื่อนั้นจะมีปัญหาทันทีสำหรับผมนะครับก็คือหมายความว่าเวลาที่เราทำสีมาเสร็จปุ๊บเนี่ย มันดูรู้ทันทีว่าชิ้นนั้นทำสีแต่ลูกค้าไม่รู้ว่าก่อนที่จะไปทำสีมันสภาพไหนบางท่านก็สันนิษฐานว่ามันชนมันก็มันมีความเป็นไปได้นะครับที่จะสันนิษฐานว่าทำสีเพราะชนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ในร้านของเราเราส่วนใหญ่เราคัดรถมาเสร็จแล้วพวกร่องรอยพวกนี้เราจะไม่ทำเลยนะครับเราจะให้ลูกค้ามาดูก่อนเลยว่าเนี่ยมันเป็นรอยอยู่แค่นี้จะทำไม่ทำเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงดูจุดอื่นกันเราต้องโฟกัสอยู่อีกเยอะนะครับผมนะอ่ะ นี่ริ้วรอยจะมีบ้างนะครับอย่างนี้ ที่ผมบอกมันหายไปไหนสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้ นะเมื่อไหร่ที่ทำสีกันชนหน้า บางท่านก็สามารถสันนิษฐานได้เลยว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ทำไมถึงต้องทำสีหน้ามันชนมาหรือเปล่ามันเบียดมาไหมมันเป็นความเป็นไปได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยถือโอกาสเก็บรอยทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมมันไม่ใช่รอยใหญ่มันเป็นรอยเล็กๆด้วยฝากระโปรงก็จะไม่มีอะไรนะฝากระโปรงเดี๋ยวมันก็จะเป็นร่องรอยของผ่านการใช้งานฝั่งนี้ก็ มีนิดนึง แค่นี้เองนะครับแต่ถามว่าถ้าไม่โฟกัสนี้ถ้าไม่เห็นด้วยซ้ำต่อมาสิ่งที่มันแตกต่างกับรุ่น แอล ที แซด เลยนะครับ แอล ที กับ แอล ที แซด เลยอันที่หนึ่งคือ ขนาดล้อ ถ้าเป็นรุ่น แอล ที นะครับในโฉม สี่ร้อยนะมันจะเป็น เบอร์ขอบสิบแปดนะครับมันใส่เบอร์ยางสอง สาม ห้า ห้า ห้าขอบสิบแปดนะครับเพราะถ้าเกิดมันเป็น แอล ที แซด อ่ะมันจะเป็นขอบสิบเก้า นะครับจุดเด่นที่เราสามารถ หาความแตกต่างได้จากสายตาเรามองภายนอกเข้าไปนะครับก็คือหนึ่งล้อ อ้าวแล้วคันนี้ที่ใส่มาให้ยางยี่ห้อมิชลินนะครับ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะมาดูเส้นหลังบ้างนี่เหมือนกันนะครับยางสัปดาห์ที่สี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับยี่ห้อมิชลินนะครับสภาพดอกต้องบอกเลยว่าดอกเต็มนะครับเรียบร้อย นะจะประมาณนี้ อันนี้นิดนึงนะครับแล้วก็เก็บให้ลูกค้าดูหน่อยมันมีรอยแค่ประมาณนั้น นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นยางเบอร์เดียวกันยี่ห้อเดียวกันแล้วก็ปีเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันมาเป็นล็อตมันมาล็อตเดียวกันนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะดูปียางอย่างเดียวไม่ได้เราก็ต้องดูสภาพของ ดอกยางด้วยว่ามันดอกมันยังหนาไหมทุกรายละเอียดมันคือค่าใช้จ่ายของท่านผู้ชมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นยาง ถ้ามันได้เยอะถ้ามันได้ดีถ้ามันได้ปีใหม่ถ้ามันได้ยังใช้ได้ก็มันก็ประหยัดตังค์เราแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในสภาพที่ปีเก่าแล้วดอกจะหมดหรือกินมาเป็นบ้างอย่างนี้เป็นต้นมันก็อยู่ในงบประมาณที่เราจะต้องเปลี่ยนนี่ ทุกๆคลิปก็พูดทุกๆคลิป ราวหลังคานะครับถ้าท่านเลือกรถอยู่ดูรถอยู่อยากรู้ว่ามันขับสี่หรือไม่ขับสี่ดูสีที่ราวหลังคาประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อจะเป็น ราวหลังคาสีบอลแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นขับเคลื่อนสองล้อมันจะเป็นดำๆแบบนู้น เห็นปะครับสังเกตได้เลยจากสายตาก่อนที่เราจะเข้าไปดู detail ภายในนะครับผม นะเดี๋ยวเราไปชมภายในพร้อมๆกันสำหรับ ภายใน นะครับ แอล ที กับ แอล ที แซด ต้องบอกเลยว่าแทบจะเหมือนกันเกือบทุกจุดก็จะเป็นเบาะคนขับปรับไฟฟ้าเนี่ยเวลาที่เราดูเบาะไฟฟ้าเราต้องเลื่อนให้สุดแบบนี้ เราจะเช็คเสียงมอเตอร์เบาะว่ามันมีเสียงคางเสียงหอนเสียงอะไรไหมนะครับอันนี้ก็เงียบเลยเห็นไหม เวลาที่เราเช็ครถก็ต้องเช็คให้มันสุดบางทีเราขยับนิดๆมันขยับได้แต่ขยับยาวๆแล้วมันดังแล้วจุดต่อไปนะครับที่เราจะต้องดูก็คือพลาสติกพวกนี้ มันแตกไหมเพราะหลายๆครั้งเนี่ยมันชอบแตกหมายความว่าพลาสติกตรงนี้มันจะแตกมันจะโบ๋แล้วบางทีอันเนี้ยมันหักมันหลุดแต่ไม่ต้องซีเรียสนะครับถ้าเจอแบบนั้นเนี่ยท่านรู้ค่าใช้จ่ายเลยทันทีนะครับถ้าพลาสติกตรงนี้หรือรถคันที่ท่านกำลังดูอยู่หรือท่านใช้อยู่ พลาสติกตัวนี้ดันหลุดกรอบแตกก็ตามนะครับเบิกใหม่เลย นะครับไป search หา อะไหล่เชฟโรเลตใน Facebook ก็ได้นะครับมันชิ้นหลักร้อยหลักร้อยเองนะครับชิ้นนี้ถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยซื้อประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย ประมาณความ มีเสน่ห์ของภายในอันนี้ไม่ต้องบอกกันเลยดูด้วยสายตาของใครของมันเลยนะครับว่าเรามองเข้าไปเนี่ย มันสะอาดไหมมันน่าใช้ไหมมีจุดอะไรที่ทำให้ท่านผู้ชมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมจุดนั้นเป็นแบบนั้นทำไมจุดนี้เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเรามองแล้วมัน smooth สายตาทั้งหมด แบบรถคันนี้นะครับ ก็ให้พึงระลึกได้เลยว่าแสดงว่าเจ้าของท่านเดิมก็ใช้รักษามาไม่งั้นรถจะไม่สภาพแบบนี้ หลังจากที่เราดูภายในแล้วนะครับเราก็ต้องเหลือบสายตามองผ้าหลังคาสักนิดนึง เพราะบางคันมันร่วงลงมาแล้วนะครับอันนี้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยไหม เรียบร้อยต้องบอกแบบนี้ว่ารถยนต์สมัยนี้อายุการใช้งานผ้าหลังคามาสักห้าถึงเจ็ดปี กาวที่เขาทาอยู่กับผ้าหลังคาเนี่ยมันเริ่มเสื่อมสภาพฟองน้ำกับกาวที่มันยึดอยู่มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วมันก็ค่อยๆห้อยและผ้าหลังคาก็ตกนะครับแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยอยู่ก็แสดงมีความเป็นไปได้ที่ เขารักษามันมาดีมันถึงยังใช้ได้บางคันก็ร่วงนะครับต่อตากแดดนานๆบางทีก็เป็นนะครับหลายหลายปีหน่อย เมื่อกี้สังเกตไหมครับที่ผมพาชมรถคันนี้ สายตาที่เรามองเข้าไปในภายในนี่เนียนสะอาดหมดเลยนะครับ อ่ะเราก็มาดูเบาะหลังกันบ้าง แบบนี้ เห็นไหม บอกแล้วว่ารถแถวใหญ่ถ้าเกิดเรื่องรถที่สภาพดีพื้นฐานดีมันทำให้ท่านรู้สึกว่าเวลาที่ท่านจะจ่ายเงินซื้อไปเนี่ยมันรู้สึกว่าเออมันคุ้มค่าเราพูดกันเรื่อง detail ส่วนใหญ่ เพราะอะไรเพราะว่า detail ส่วนใหญ่เนี่ยภายในเนี่ยมันเก็บได้ค่อนข้างยาก สีรถภายนอกมีรอยมีเฉี่ยวมีทำต้องทำสีมันทำแป๊บเดียวมันก็สวยแล้วนะครับแต่ภายในเนี่ยถ้าดูแลมาไม่ดีรักษามาไม่ดีเวลาที่เก็บรายละเอียดพวกนี้ มันแพงกว่าสีภายนอกด้วยซ้ำนะครับหรือบางทีมันเก็บไม่ได้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมซื้อรถผมก็จะใช้หลักการผมเลือกภายในเลือก body ก่อนเลยไม่มีชนหนัก ถ้าเป็นไปได้ผมจะพยายามคัดรถมือเดียวที่มีอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างครบนะครับหรือถ้าอุปกรณ์ไม่ครบแต่เป็นรถมือเดียวมันก็ยังสบายใจได้เราดูหนังด้านหน้าว่ามันสะอาดเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็จะมาดูตรงนี้ อีกจุดหนึ่งว่ามันถลอกปอกปกยับสกปรกไหมนะครับก็ของคันนี้นะก็เป็นอย่างภาพที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นไปพร้อมๆกับผมแบบนี้เลย นะครับว่า สวยสะอาดเลยรถปี สองพันสิบสอง นะครับผ่านมาเกือบสิบปีแล้วดูสภาพรถคันนี้ว่าสภาพเป็นอย่างไรที่เก็บเครื่องมือ แม่แรงเครื่องมือต่างๆอยู่นะครับที่ถอดล้ออยู่ครบนะครับอุปกรณ์ standard พวกนี้ไม่มาให้ค่อนข้างครบนะครับ body ของรถต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสำหรับผู้ชมท่านใดที่ดูรถไม่เป็นแล้วอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูไม่มีผู้มีความรู้มาดูให้ก็ตามนะครับต้องบอกแบบนี้หากสนใจรถ ที่ร้านของเรานะครับเราการันตีให้แบบนี้นะครับเพื่อให้ท่านสบายใจรถที่ร้านของเราเราการันตีให้ว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการตัดต่อไม่มีการน้ำท่วมนะครับ หากพบเจอนะครับสิ่งที่ผมพูดไปนะไปพบเจอว่าโอเคมันชนหนักมันน้ำท่วมมาหรืออะไรมาก็ตามผมยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนราคาที่ท่านซื้อ ผมไปเลยนะครับเพื่อการันตีให้ท่านได้ว่าเอ้ยท่านจะได้สบายใจว่าเฮ้ย ฉันกลัวโดนหลอกต่างๆนะครับเพราะเราก็การันตีให้ด้วยวิชาชีพนะครับอ่ะเวลาที่เราจะดูนะครับฝาท้ายเนี่ย มันมีด้วยกัน สองสาม ลักษณะลักษณะที่หนึ่งคือทำสีทำสีก็คือทำแบบไม่ถอดก็ทำสีภายนอกเลยเราสามารถดูได้ตาเปล่า หรือกรณีที่ถอด ฝาท้ายออกไปทำสีนะครับก็จะต้องมีรอยขยับนะครับแต่คันนี้ มันไม่มีร่องรอยของการขยับเห็นไหมครับเราก็จะบอกได้เลยว่ามันเป็น ฝาท้ายเดิมที่ไม่มีการขยับแล้วเราก็มาดูประกอบกันก็คือซีลเดินตะเข็บเก็บขอบ เหล็กนะครับมันเป็นซีลกาวตะเข็บของโรงงานนะครับมันเป็น original สีเป็นแบบนี้นะครับเราก็เลยบอกท่านผู้ชมได้เลยว่า ฝาท้ายไม่มีการขยับไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้นเป็นฝาท้ายเดิมจากโรงงาน นี่ฝาถังน้ำมันจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับคนขับดีเซล นะครับก็ยาวๆเหมาะกับยุคนี้เลยนะครับ เบาะหลังแบบนี้ครับ เวลาที่ท่านผู้ชมจะขึ้นข้างหลังเนี่ย ท่านต้องพับมันลงก่อนวิธีการพับมันลงก็คือเราก็เช็คก่อน ว่า มันอยู่ในระนาบที่พับได้ เราก็โยกตัวแกนเนี่ยมันจะมีพลาสติกตัวใหญ่อยู่ข้างๆนะครับเราก็กดมันโยกลงมาแบบนี้ แค่นั้นเองมันก็จะปลดแล้วมันก็จะเด้งขึ้นแล้วท่านก็เดินเข้าไปข้างในถ้าไม่สะดวกจะต้องเข้าฝั่งนั้นก็ พลาสติกตัวยาวๆที่อยู่ข้างเบาะท่านก็พับมันลงแล้วก็มันจะกระดกขึ้นให้แล้วสำหรับรถที่มันกระดกได้นะครับแต่สำหรับบางคันถ้าท่านผู้ชมดูอยู่หรือเป็นรถที่ท่านผู้ชมใช้อยู่แล้วพับแล้วมันเกิดไม่กระดก ก็สันนิษฐานได้เลยว่าสลิงบางทีมันอาจจะหลุดหรือไม่ก็สลิงมันยืดเป็นไปได้อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดข้างใน คลิปนี้นะครับเวลาที่เราคุยเรื่องรถกันแล้วก็ขออนุญาตเหมือนกับเป็นการแชร์ประสบการณ์ในการเลือกซื้อรถกันไปด้วยนะครับเผื่อบางทีท่านผู้ชมไม่ถูกใจสีน้ำตาลไม่ถูกใจคันนี้ดูคันอื่นอยู่หรือใช้รถอยู่แล้วนะครับก็แชร์กันเวลาที่เราจะซื้อรถพวกนี้นะครับจุดอ่อนมันคือกระจกมองข้างมันชอบพับไม่ได้ที่มันชอบพับไม่ได้เพราะว่าเฟืองข้างในมันชอบแตกนะครับถามว่ามันค่าซ่อมบำรุงมันแพงไหมมันไม่แพงนะถ้าท่านซ่อม มันเปลี่ยนเฟืองก็หลักร้อยนะครับไม่ถึงพันนะครับเปลี่ยนเฟืองนะครับแต่ถ้ารวมค่าแรงแล้วมันอาจจะมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นพันพันนิดๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะซื้อเราก็ต้องเช็คว่ามันพับได้ไหมสองข้างกดแบบนี้ เห็นไหมครับแล้วเวลาที่เรากางเราก็จะต้องกดอีกทีมันกางออก เวลาที่ผมซื้อแล้วผมผมเช็คมันก็จะมีหลายๆครั้งที่บางทีเราเช็คแล้วมันพับได้แล้วเราใช้ใช้ใช้ไปแล้วมันมันดันไม่พับไม่ได้อันนี้เรารู้ทันทีว่าเราจะต้องแก้โดยวิธีการคือเปลี่ยนเฟืองกระจกอย่าเข้าไปที่ศูนย์แล้วบอกศูนย์บอกว่าเปลี่ยนทั้งกระจกอันนี้ไม่ใช่วิธีการซ่อมที่ถูกต้องนะครับมันสามารถประหยัดเงินได้มันมีวิธีการทำอยู่นะครับ เราแชร์กันไว้แบบนี้ อ่ะพอเราที่เราสตาร์ทรถเครื่องนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับสิ่งแรกที่เราจะดูคือเช็ค สาย shift เกียร์ว่ามันยืดไหมเราเหยียบเบรกก่อนนะครับแล้วเราก็เอาบีบตัวนี้ดึงเราดูน้ำหนักมือว่ามันตึงไหม อย่างเงี้ย มันยังตึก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 เนี่ยคือสาย shift เกียร์มันค่อนข้างตึง ถ้ามันไม่ตึงมีความเป็นไปได้ที่บูชมันสึกแล้วมันเวลาที่เราแตะแล้วบางทีเรามือก็แตะเบาๆเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ไปเลยนะครับบูชบางทีบูชมันสึกนะจะประมาณนี้เราก็เช็คสาย shift เกียร์ ในระหว่างที่เราเช็คสาย shift เกียร์เสร็จปุ๊บเราก็จะจับสังเกตอาการของพวกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ไปด้วยนะครับ เข้าเกียร์ R ยางแท่นเครื่องไม่สั่นรถไม่สั่น โหลดเกียร์เดินหน้า เห็นไหมฮะมันก็ไม่มีการสั่งมันนิ่งเพราะฉะนั้นมันจะบอกว่ายางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อยู่ในลักษณะที่แบบพร้อมใช้งานใครจะซื้อ Captiva เนี่ยดูคลิปเราหลายๆคลิปก็ได้บางทีก็ไปดูคลิปเก่าๆก็ได้ครับที่ผมรีวิวเอาไว้นะครับบางทีมันก็เป็นความรู้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ได้นะครับคันนี้เป็นรถยนต์ Chevrolet Captiva สองจุดศูนย์ แอล ที ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเมื่อกี้ภายนอกเราบอกไปแล้วว่าแตกต่างกันที่ล้อนะครับภายในจุดที่จะแตกต่างอีกจุดหนึ่งก็คือ จุดนี้ มันจะไม่มีจอ Navigator นะครับเพราะถ้ามันเป็น แอล ที แซด มันจะมีหน้าจอนี้ท่านใดที่ต้องการรถสภาพดีขับสี่ล้อดีเซลเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์ท่านได้อย่างแน่นอนนะครับและเพราะว่าคันนี้ เป็นรถยนต์มือเดียวนะครับอุปกรณ์ต่างๆมีให้ค่อนข้างครบเลยดูเลขไมล์ซะก่อน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ณวันที่เราถ่ายทำนะครับวันนี้นะสภาพแบบนี้เลย เผื่อท่านใดที่กำลังหาอยู่ศึกษาอยู่นะครับส่วนจุดอื่นๆนะครับมีเหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นปุ่มลงเขา Hill Descent Control นี่ แล้วก็สวิตช์แอร์หลังจะเปิดแอร์หลังต้องกดตัวนี้ก่อนนะครับไม่งั้นคอมเพรสเซอร์หลังไม่ทำงานมันจะไม่เย็น ไอ้พวก detail พวกนี้ก็ท่านก็สามารถดูหรือพิสูจน์ได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับการดูรถไม่ได้ยากอย่างที่ท่านกังวลนะครับเราแค่รู้สึกว่าเราชอบก่อนนะครับเรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรที่เรารู้สึกจะสะดุดจะสงสัยเป็นต้นเนี่ยมันดูมันลื่นสายตานะคือมีความเป็นไปได้ที่รถมันดูแลมาดีแต่บางอย่างบางจุดมันอาจจะมีรอยหรือมันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรตามลักษณะการใช้งานก็เป็นไปได้พาไปชมห้องเครื่องยนต์กันอ่ะนะครับท่านผู้ชมเอามาชมพร้อมกันนะครับ ห้องเครื่องยนต์นะครับเป็นจุดที่ที่อาจจะต้องใช้ ประสบการณ์สักนิดนึงนะครับอาจจะดูด้วยสายตาเปล่าอาจจะไม่รู้ไม่เหมือนภายในนะครับเพราะฉะนั้นห้องเครื่องยนต์สำหรับรถยนต์ยี่ห้อนี้นะครับก็เราแนะนำกันไว้แบบนี้หาสติ๊กเกอร์สามตัวนี้ก่อนเลย มันคือสติ๊กเกอร์ original จากโรงงานก็คือมันมีอยู่นะก็มีความเป็นไปได้ที่รถมันไม่ได้ชนหน้า ขาหน้าไม่ถูกเปลี่ยนส่วนใหญ่ที่สติ๊กเกอร์ไม่อยู่มีสองกรณีคือรถมันอาจจะมีการชนด้านหน้าหรือชนด้านบนคานบี้ลงมาข้างล่างต้องเปลี่ยนคานก็ต้อง sport คานออก คือเลาะคานอันนี้ออกแล้วเบิกคานใหม่มาใส่สติ๊กเกอร์ไม่มีมาให้เวลาที่เขาพ่นเขาจะพ่นเป็นสีตัวรถไปเลยนะครับก็มีความเป็นไปได้แบบนี้แต่คันนี้ให้เราให้ดูว่ามัน original นะครับโรงงาน โลโก้ จี เอ็ม ที่ อยู่ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยบากของ mark ตั้งแก้ม มีให้ค่อนข้างครบนะครับนี่อยู่น็อตฝากระโปรงนะครับเมื่อกี้ผมบอกฝาท้ายไปแล้วฝาหน้าเหมือนกันนะครับก็ให้ดูว่ามันมีรอยขยับรอยขันไหม ดูซีลกาวเดินตะเข็บต่างๆนะครับว่ามัน original ไหมมันเนียนตาไหมนะครับแล้วก็สีภายในเนี่ย สีจะต้องไม่เงานะครับมันจะเป็นสีแบบนี้นะครับสีด้านนะครับเป็น original จากโรงงานประกอบนะครับโดยเฉพาะพวกซอกต่างๆนะครับมันจะต้องพ่นไม่มิดแบบนี้ถูกต้องแล้ว นะครับมันจะเป็นสีด่างๆสีแบบเหมือนพ่นไม่ครบนะเนี่ยคือ original ซ้ายขวาเหมือนกันนะฮะเห็นไหมมันไม่ได้เป็นข้างเดียวมันเป็นทั้งซ้ายและขวาเห็นไหม เวลาที่เราดูเราก็ดูซ้ายขวาประกอบซอกในเบ้าโช้คอย่างเงี้ยสีมันต้องเข้าไม่ถึงแบบนี้ถูกต้องแล้วอีกจุดหนึ่งที่ต้องรู้นะครับ Captiva นี่มันเป็นท่อแอร์มันนะครับเวลาที่เราแอร์ทำความเย็นท่อแอร์มันต้องมีน้ำอยู่แล้วมันหยดมันจะต้องหยดอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมชาติของ Chevrolet Captiva เลยนะเป็นกันทุกคัน นะครับอ่ะ นี่เป็นน้ำยาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็น้ำหม้อน้ำต่างๆอยู่ในนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านผู้ชมจะ ดูรถนะครับจะเช็ครถต้องเปิดดูด้วยนะครับเมื่อกี้เราสตาร์ทรถอยู่สักครู่หนึ่งนะครับเราจะเช็คดูว่า oil หรือน้ำมันเครื่องมันแตกไหมพอมันแตกเสร็จระบบมันจะน้ำมันเครื่องมันจะวนเข้ามาในระบบของน้ำนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเข้ามาที่หม้อพัก เราก็จะให้ดูว่าเนี่ยสภาพของ น้ำนะครับในกระปุกพักน้ำเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันนะครับ oil ไม่แตก นะครับประมาณนี้ ต้องดูนะครับเปิดดูกันทุกคันถ้ามัน oil แตกก็เปิดมาเห็นเหมือนมีน้ำมันเครื่องอยู่ในนั้นนะครับหลักการดูง่ายๆนะครับต้องดูเวลาที่ท่านเปิดดูของเขาแล้วแนะนำนะครับท่านต้องปิดของเขาให้สนิทด้วยนะครับเพราะบางที เจ้าของรถเขาไม่รู้ว่าท่านได้เปิดและท่านปิดไม่สนิทเขาก็ไม่รู้แล้วเขาขับไปมันจะ น้ำมันจะดันแล้วก็หมดหม้อได้นะครับ ของเขาไม่พังไปเอาไปทำรถเขาพังเฉยบิดให้มันสนิทด้วยนะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถยนต์คันนี้นะครับ มาดูรถจะมาดูรถจะพาคนมาดูได้เลยนะครับรถของเรานะครับจอดอยู่ที่ถนนเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้านะครับซอยสามสิบเก้านะครับประตูทางเข้าสวนหลวงประตูเฟื่องฟ้านั่นเองนะครับผมก็รถเราจอดอยู่ทุกวันนะครับมาดูได้เลยแล้วเราเปิดทุกวันนะครับไม่ได้มีวันหยุดนะครับคือสำหรับคันนี้นะครับราคาที่เราตั้งขายอยู่นะครับเป็นราคา ไม่แพงนะครับเป็นราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถสภาพแบบนี้ประวัติแบบนี้นะครับแล้วก็คุณภาพแบบนี้ถ้าเทียบกับราคาที่ท่านต้องจ่ายผมเชื่อเหลือเกินว่ามันไม่แพงหรอกนะครับถามว่า Captiva มีถูกกว่านี้ไหมบอกเลยครับว่ามี ก็ต้องไปเลือกกันดูนะครับแล้วก็ดูสภาพคัดสภาพมันอีกครั้งหนึ่งหากท่านมีเวลามากพอที่จะตะเวนดูก็ก็ก็ไม่ว่ากันนะครับแล้วก็หรือถ้าดูมาแล้วหลายๆคันแล้วเปรียบเทียบคันนี้อีกคันท่านจะมันจะตอบท่านได้ว่าเพราะอะไรนะครับแล้วมันคุ้มค่าไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม สำหรับ เชฟยี่ห้อนี้นะครับบอกก่อนเลยนะครับมันไม่มีฟรีดาวน์นะครับมันจะต้องดาวน์กันทุกคันนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องเงินดาวน์การผ่อนต่างๆนะครับเดี๋ยว inbox ถามเข้าไปในทีมงานได้เลยนะครับในคอมเมนต์สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับผมสวัสดีครับ